สารจากสภากาแลคติก เรื่องอัปเดตการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ โลกกายาที่รักของเราอยู่ในกระบวนการมาหลายชั่วอายุคน แม้แต่ชั่วกัปชั่วกัลป์ เธอได้เคลื่อนผ่านวงจรการเล่นแร่แปรธาตุ การชำระล้าง การประมวลผล การแปลงร่าง การเริ่มต้นและการทะลุทะลวงไปสู่จิตสำนึกที่สูงขึ้น โลกได้เริ่มการปรับเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของเธอ การตื่นขึ้นของจิตสำนึกของมนุษย์ทั้งหมดใกล้เข้ามาแล้ว การเปลี่ยนแปลงความถี่ของดาวเคราะห์โลกดวงนี้กำลังดำเนินอยู่ มนุษยชาติกำลังใกล้จะเริ่มต้นใหม่ เส้นทางสำหรับสิ่งนี้ได้รับการเลือกและวางแผนก่อนที่เราจะมาเกิด แต่พวกเราหลายคนไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในการเดินทางครั้งนี้ พวกเราหลายคนกำลังประสบกับสิ่งเดียวกับที่คุณเป็น เพราะเราทุกคนเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้ง ผ่านระบบกริดแห่งจิตสำนึก นี่จะเป็นช่วงเวลาที่มีการเชื่อมต่อของเรากับโลก จะต้องมีความสำคัญยิ่ง เราจะตระหนักว่าเราไม่ได้แยกออกจากกัน แต่เราเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่เป็นหนึ่งเดียว หัวใจอันสูงส่งของคุณ มุ่งมั่นต่อความถี่ของแสงมาเป็นเวลายาวนานนับไม่ถ้วน ในนามของสมาพันธ์กาแล็กซี่ เราขอพูดกับคุณที่รัก จากการสั่นสะเทือนภายในเซลล์แต่ละเซลล์ ซึ่งเป็นแก่นแท้ที่จริงแท้ของคุณ ไม่ว่าคุณกำลังประสบกับความยากลำบาก จงรู้ว่าคุณอยู่ในความคิดและในหัวใจของสหพันธ์กาแล็กติก จงรู้ว่าสมาพันธ์กาแล็กซี่กำลังทำงานร่วมกันเพื่อยุติความมืดที่ปกคลุมโลกของเรามานานเกินไป และรู้ด้วยว่ายังมีคนอื่นๆในกระบวนการเสด็จขึ้นสู่สวรรค์พร้อมกับเราที่กำลังเผชิญกับความท้าทายที่คล้ายคลึงกันเพื่อบรรลุโอกาสอันเป็นมงคลสูงสุดนี้ ถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเข้าใจว่ามีสิ่งมีชีวิตที่ใจดีมากมายทั่วทั้งจักรวาลที่กำลังช่วยเหลือมนุษยชาติในช่วงสุดท้ายของการเปลี่ยนแปลงนี้ ฉันมาที่นี่เพื่อเตือนคุณว่าคุณมีพลังที่เหลือล้น คุณคือผู้สร้างความเป็นจริงของคุณเอง ความคิดของคุณเอง ซึ่งคุณเป็นคนเดียวที่รับผิดชอบ สร้างความเป็นจริงของชีวิตบนโลก เพื่อความชัดเจน ไม่มีแหล่งภายในหรือว่าภายนอกใดที่รับผิดชอบในการทำให้ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน พลังงานประเภทนี้ป้อนเข้าสู่กระบวนการทัศน์ความเป็นคู่ในมิติที่3ที่ต่ำกว่าบนโลก ซึ่งทำให้มนุษยชาติติดอยู่ในความกลัวและการพลัดพราก ความเข้าใจนี้เป็นสิ่งสำคัญยิ่งในการเข้าใจในเวลาช่วงสุดท้ายเหล่านี้ สมาพันธ์กาแลกติก ทราบดีว่ามีพวกคุณหลายคนที่ตอนนี้กำลังตกลงกับข้อเท็จจริงที่ว่าความเป็นจริงของคุณยังไม่เป็นอย่างที่ควรจะเป็น แม้ว่าตอนนี้การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นบ่อยขึ้นก็ตาม สิ่งนี้กำลังจะจบลง แต่ก่อนที่จะเกิดขึ้น คุณจะแสดงให้เห็นว่าคุณมาไกลแค่ไหนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ หลังจากเสร็จสิ้นการจัดแนวดาราจักรใหญ่แล้ว สหพันธ์ดาราจักรจะอยู่ที่นี่เพื่อแนะนำเราในการออกจากสภาพแวดล้อมในมิติที่3ของโลก และดำเนินการผ่านมิติ4มิติไปสู่มิติที่5ให้เสร็จสมบูรณ์ พวกเขาจะช่วยเราในการมีส่วนร่วมในขั้นตอนสุดท้ายของการเปลี่ยนแปลงนี้ ช่วยเหลือเราในกระบวนการนี้ โลกกำลังเปลี่ยนแปลงไปต่อหน้าต่อตาเรา และเสียงร้องต่อสู้การเกิดขึ้นของโลกใหม่ก็คือความรัก ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะไม่มีการกระแทกบนถนนเป็นครั้งคราว แต่ถึงเวลาแล้วที่ทุกสิ่งต่างๆจะต้องเคลื่อนไหว รับกระบวนทัศน์เก่าของการเรียกร้องความพึงพอใจในทันที และทุนนิยมที่ไม่ผูกมัด ได้ถูกเอาชนะโดยผ่านผู้คนในวงกว้าง และเสริมสร้างรากฐานใหม่สำหรับโลกที่ดีกว่า และสะอาดกว่ากำลังถูกสร้างขึ้นจากรากฐาน การโจมตีในเรื่องการเปลี่ยนแปลง สภาพภูมิอากาศกำลังดำเนินไป มีการผลักดัน มีการต่อต้านการฉ้อฉลกำลังดำเนินไป และดูเหมือนจะดีสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน กองกำลังแห่งความมืดได้กดขี่มนุษยชาติมาเป็นเวลานานแล้ว แต่นั่นก็ไม่ได้เกิดขึ้นหากไม่มีการต่อสู้ เมื่อช่างแสงหรือคนทำงานแสงไรวอลเกอร์สตาร์ซีดและทูตสวรรค์มาถึงโลกมากขึ้น กองกำลังด้านมืดก็ถูกบีบให้ล่าถอยไปไกลขึ้นเรื่อยๆ เพื่อช่วยให้ความตั้งใจสูงสุดของคุณเป็นจริง แม้เหล่าสมุนแห่งความมืดจะพยายามรั้งคุณไว้ อย่างไรก็ตาม คุณไม่ได้อยู่คนเดียวในการต่อสู้ครั้งนี้ แสงมีด้านหลังของคุณและอยู่ข้างๆคุณเสมอ แสงสว่างและความมืดมีอยู่ในตัวคุณและรอบตัวคุณ พลังงานและ พลังตรงกันข้ามเหล่านี้แสดงให้เห็นในจิตสำนึกของเรา และในโลกทางกายภาพ พลังส่วนบุคคลของคุณและการเชื่อมต่อกับภาพที่ใหญ่ขึ้น ขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณในการอยู่ในความสว่างอย่างมีสติ เมื่อความมืดเข้าครอบงำ แม้ว่าโลกของคุณจะมีความโกลาหลอยู่ในเวลานี้ แต่ก็มีแสงสว่างที่สว่างไสวท่ามกลางผู้คนนับล้าน และส่องสว่างผ่านรอยแยกแห่งความมืดมิดของมนุษยชาติ พวกกลุ่มชั่วร้ายที่ควบคุมกริดของโลกรู้ว่าพวกเขากำลังอ่อนแอและสูญเสียการควบคุม พวกเขารู้ ว่าเวลาของพวกเขาใกล้จะหมดลงแล้ว กองกำลังด้านมืดผิดหวังกับความก้าวหน้าล่าสุดของความสว่าง พวกเขากำลังต่อสู้กับแสงสว่างทุกย่างก้าว พวกเขากำลังต่อสู้กับคุณ ถึงเวลาแล้วที่จะต่อสู้กลับด้วยความรักอันยิ่งใหญ่ ความกตัญญูและใช้ความสามารถด้านแสงของคุณอย่างเต็มที่ วันแห่งการหลอกลวงและการเย้ยหยันกำลังจะสิ้นสุดลง เราซึ่งเป็นผู้คนบนโลกใบนี้จะไม่ถูกเหยียดหยามให้เสื่อมเสีย หรือถูกดูหมิ่นดูแคลนเหมือนอย่างที่เราได้รับมาช้านานอีกต่อไป แต่วันหนึ่งเราจะมองย้อนกลับไปและไม่สามารถจินตนาการถึงความมืดมิดที่เคยเป็น ชีวิตของเราจะรุ่งเรืองสดใสในทุกด้าน มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเราตื่นขึ้นร่วมกันต่อไป เราจะเข้าใจว่าเราไม่ได้อยู่ตามลำพัง เราเป็นส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่ามาก ราวกับว่าคุณมองไปที่ด้านหน้าของภาพวาด และเมื่อคุณหันหลังกลับ คุณก็เริ่มเห็นผ้าผืนใบที่อยู่ด้านหลัง ภาพเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเมื่อดวงตาของคุณคุ้นเคยกับแสง ฉันอดใจรอการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่นี้ไม่ไหวแล้ว มันจะน่าทึ่งมาก เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day